ตอนนี้ต้องนาพบกับบัวไทยซึ่งยังคนเล่นอยู่ที่โมโม่เหมือนเดิมตอนที่ผมเล่นได้เอานรนนั้น นายันไม่รู้อ่ะแต่ขอให้นาดัน ตอนนี้ผมก็นะ ผมจะนาอ่านในเรื่องถอนรัดถอนคุณเธอจึงเท่านั้นไม่นานนี่เอง เอ่อตอนนี้ผมยอมรับแล้วผมได้ตับนันใหญ่แล้วนะไม่ได้ตับแล้วผม ปกติผมจะเล่นไปที่หน้าจอ พันแปดสิบ พี แต่ตอนนี้ผมเล่นด้วยทัน เล่นด้วยสอนเทอ่ะ อ่ะไหนๆตอนไหนๆแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเตือนนั้นอยากให้ดูหน่อยนั่น ในตัวที่ผมอัดเนี่ยนี่ เวลาผมจะเล่นเนี่ยผมต้องเล่นแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะไอตัวข้างบนอย่าได้ตับเพราะว่าเหมือนนั่นจะเป็นหน้าจอที่ แต่ผมเห็นลาหน้าจอของนั้นนั้นนันเบอร์ ตัวหนังสือเบอร์ทุกอย่างดูแต่แต่เดิม นั่น ไม่รู้เพราะอะไรแต่เราถ้าตับอันนั้นมา เราจะได้ทานได้เห็นหน้าจอแบบนี้สิ่งที่คุณได้เห็นทันทีนั้นน่าจะซูมให้นั้นเท่าหน้าจอเราแต่ถ้าตัวมือถือนี้นั้นไม่รับรองขนาดนั้น นั้นแต่แตกหน้าตาที่เห็นอีก ผมเคยทำทันเนนตอนที่เคยอ่านเนื้อชาติหน้าต่อนนั่นเป็นช่วง ในเรื่องอีเวนต์ของเหล่าชมรมขนมหวานดนตรีนี่แหละและนั่นคือสันลาที่ผมไม่เคยต้ารอนี่เลย ฮาเล่นี่พอได้นะอืมนั่นก็ นั่นก็ได้นะ แต่ถ้าเวอร์ชัน Steam อาจจะได้เล่นได้ดีแต่นี้ก็ได้ โอ้ยเหลือหน้าจอนี้สิเลย นายต้องเล่นหอนรัดต่อเถอะอะเล่นเธอตอนนี้ นี่เรียกหอนรัดถอนคุณเธอ มาชิโร่อ่ะซึ่งเท่านั้นไม่นานนี่ตอนเดียวแน่นอน ผมคงต้องเล่นในต่อนะเพราะว่า ไม่รู้เลยถ้าจะตีมนาตอนไหนนะเป็นอะไรที่น่าเบื่อแต่ตารอคอยแดดนี้นะ ไม่อาจไปคำถามถ้าคำถามได้หน่อยคุณครู ชอบอ่านหนังสือไหมคะ ก็อ่านบ้านไม่อ่านบ้านนะ อย่างนั้นเหรอคะ อ่านหนังสือเตี่ยวความยุติธรรมอีกแล้วเหรอ เปล่าค่ะฉันไม่อ่านสักหน่อย แค่โสโซสงสัยอ่ะ เลยถามดูอะค่ะ ชิซึยานะมาชิโร่ในเนื้อเรื่องหอนรัดของคุณเธอตอนที่เจ็ด นี้ชื่อล่า ความจริงที่เรียนรู้จากอดีต ขณะที่เดินผ่านจัตุรัส คุณครูก็นาเจอนาชิโร่นั่งอยู่ที่นานั่น เหมือนตะลันอ่านอะไรอยู่เลยเฮ ถ้าได้ทัดหน่อยดีตา ล่าในนาชิโร่ไม่เจอตั้งนานเลยนะ ห้อย อ่ะคุณครูนี่เองได้ใน วันเนี้ยมาที่ฮินิตี้เหรอคะถ้าคุณครูบอกฉันคงได้หาต่อแล้วแท้ๆเอาเถอะท่าตอนเนี้ยได้เจอแล้วนี่นะ ครูก็ดีใจได้เจอนะ อ่านอะไรอยู่เหรอ อ๋อหมายถึงเล่มที่ฉันอ่านอยู่เหรอคะอ่านอะไรอ่ะ ดูดูหน่อยได้ไหม เห็นได้ตีแนวนี่ใช่เหรอ นั่นโสแดดนี้มันเป็นไรอ่ะหนังสือที่แต่บวชเหรอ นี่ดูนี่ ออกมาค่อนข้างน่าอายนิดหน่อยอ่ะ หนังสือแนวตับ เตโร่เหรอ อย่าได้เห็นเลยท่า มันแต่นั้นสูที่รวมทำถูตาสิทธิ์ ตับสำนวนต่างๆเอาไว้ นึกว่าเป็นหนังสือรวมเตโรโดนแนวไล่จับซะอีก ดูน่าสนุกอย่างนั้น นั่นเหรอคะใช่ ผมอาจจะมีสำนวนล่า ที่ใดดีรัฐที่นั่นมีโทษก็ได้ ฮ่อฮ่อ อย่างนั้นเหรอคะ เล่มเนี้ยสนุกพอสมควรเลยค่ะ นอนในนานมาเนี่ยฉันเคยแนะนำหนังสือเล่มเนี้ยให้รุ่นพี่อาซูนิไปแล้วค่ะ เคยแนะนำได้อ่านแล้วเหรอ แต่ดูเหนือรุ่นพี่ถ้าไม่อ่านเลยเอ๊ะไม่อ่านเลยเหรอ นาชิโร่เจ้าเขาทำถูกตาสิทธิ์ หรือเรื่องเล่าสมัยต่อนสินะ ถ้าท่านชอบเรื่องถูกภาษิตและสำนวนนะ แต่รู้สึกสนใจตาเธอ เรื่องเล่าสมัยต่อนนะท่าเรื่องเล่าสมัยต่อนนี่ของที่นี่หรือโลกภายนอกแน่เนี่ย เพราะในเรื่องเล่าที่ถ่ายทอดต่อกันมา มาตานีสติสอนใจ สายอยู่ด้วยค่ะ ถ้าอ่านเรื่องราวต่อๆเรามองเห็นเส้นทาง หรือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในในอนาคต เหมือนกับคำโบราณที่บอกว่าเราสามารถเรียนรู้ อนาคตได้จากอดีตค่ะ โอ้ โหโห และสิ่งที่ฉันชอบที่สุด ก็คือ โทสะเศษโจรใหญ่ ในเนื้อหาเดี่ยวธรรมะชนะอาธรรม และการลงโทษความชั่วส่งเสริมความดีแฝงอยู่ด้วยค่ะ ไม่น่าแปลกใจสำหรับเธอเลยนะนาชิโร่ เออน่าสินะส่วนใหญ่ก็แดดนั้นน่ะ เท้าแบบดำสินะ ใช่ค่ะความยุติธรรมย่อมชนะเสมอ คือความจริงแท้ค่ะ และนี่เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งทำให้ฉันชอบอ่านพวก คำสุภาษิตมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ต้องเข้าใจได้นะ ดูแล้วนาชิโร่น่าชอบอะนะ ตอนที่ทำสิ่งที่ตามชมรมน่ะ ฉันนั้นเราพูดถึงคำสุภาษิต หรือคำคมต่างๆด้วย ออกตามแนว ที่เทพในฮาโฮโตะเลยอ่ะแต่นั้นอ้างคุณย่า แต่พวกท่านที่ทำแบบนั้น คนอื่นๆน่ะจะทำเหมือนฉันเป็นคนแต่หรือทำเป็นนอนไม่สนใจเลยตอนนี้ท่า ทำไมรู้สึกได้เริ่มน่าสงสารแล้วสิ ทีนี้เทียว ถ้าเป็นคนครัวคงเข้าใจฉันสินะท้าโอ้นาชิโร่ ใช่เหมือนเธออยากจะแสดงที่เธอได้อ่านนะให้คนอื่นได้รู้แต่คนอื่นอาจจะดูเนิ่นๆใจ ยิ่งฮาซุนี้ได้อ่านด้วยโอ้โหยิ่งสะเทือนใจหนักแต่เดิมอีก สงสัยจะไม่ชอบแนวแดดนั้นนะนั้นแต่เลย มันสนน่าสนใจดี ต้องเลยขอยืมได้อ่านเหรอคะใช่ถือว่าอาจจะมีคำคมนันอย่างที่เหนือ โลกภายนอกของคุณครูก็ได้นะ ได้สิคะ อ่านได้ตามคุณครูต้นตาลเลยค่ะ ฮอฮอ คุณครูชอบในสิ่งที่ฉันชอบแดดเนี่ย มารู้สึกเหมือน เหมือนอะไร อ๋ออุ๊ยเธอหลุดปากแล้วเปล่า อ๋อตลอดล่ารู้สึกแต่ใจดีแน่นะอ๋อ อ๋ออะไรตามนั้นล่ะท่า หลังจากคุยนาชิโร่เตรียมเรื่องเล่าโนราต่างๆอย่างสนุกสนานแล้วคุณครูก็ตับในชาเล่ จบแต่แต่นี้เล่นส่วนนี้ เพราะยังไงนี่คือนี้เรื่อง สายใยตอนพิเศษ ทุกอย่างต้องมีตาอัปเดตเตรียมความรู้สึกของตัวละครต่างๆอยู่แล้ว นะในเรื่องของรักเสร็จแล้ว ต่อไปเดี๋ยวต่อไปในเรื่องอื่นแล้วกัน ที่ผมต้องเล่นตอนนี้คือผมเป็นคนที่โยนเลินให้เขาอ่านในเล่นสายใย แล้วที่ผมโยนตอนเนี้ยเขาลันใต้อ่านแล้วตอนไหนนี่รู้แต่ต้องอ่านแน่ๆทำไมผมไม่ดูคนอื่นเหรอต้องผมต้องอ่านต่อยังไงล่ะอืมเหมือนจริงๆผมจะอ่านเล่นสายใยตอนที่ลง stream หน้าตานะ แต่เนี่ย stream เขาติดนันหาหลายอย่างตอนเนี้ยอืม stream ดีๆหอนรัวไทย ก็เหมือนเขาอัปเดตแก้ไขหลายอย่างอยู่เช่นว่าแก้ไขไฟล์วิดีโอแก้ไขแพทเดี๋ยวเลื่อนสโตนหอนร้าน คือ stream ดีๆเขาลงพวกนี้ได้ในผมต้องไม่รู้อะแต่ว่า stream เขาต้องไม่ติด นั่นต้องคนในหน้านี่อะไรนั่นแหละ เราแค่ใส่ดูอย่างเดียวนะเราไม่สามารถทำอะไรได้นี่เขาที่ทำอะไรนั้นอย่างได้ อืม ตัวไทยยังในตามเพศไหลอยู่ในตาม แต่ขายเตี๋ยวเลื่อนตัวตีมที่อยู่ใน stream ตอนนี้อยู่ ตอนผมรวมทริปนี้ตอนหลังล่าคนจะได้ ได้เล่นนะนะ แล้วก็ผมจะเรียนดู แอล ยู ดี ของทุกคนล่า แอล ยู ดี ที่เวอร์ชันของ stream นั้นมีความแตกต่างหรือว่านั้นดูดีต่างที่เคยดูใน หมูโม่แล้วต่างอะไรแต่เนี่ย นะเดี๋ยวสักวันนะตัน อืม นาชิโร่ในเนื้อเรื่องของรัฐต่ออัปเดตความรู้สึกได้เล็กน้อย แต่ต้องคนจะรู้ดีได้ถ้าในนับเรื่องที่เขานี่รอแต่แต่จึงตอนนี้ค่อยเห็น ด้านคนต้องยันแต่ล่ายันคนเตะความรู้สึกหรือนิสัยออกนั้นต้นๆนั่นเต้นี่ทุกคนนั่นแหละนั่นตอนนี้ความรู้สึกนั้นอย่างที่นั้นเพิ่มขึ้นมา ชินแล้วคนดูออก แต่ทุกคนต้องเตะความรู้สึกตันแท้ทุกคน คนที่แสดงออกนั้นนั้นนั่นนี่นิติคนเท่านั้นแหละเอ ตัวคอนนาชิโร่ต้องยันนี่ในชุดใหม่นี่นะท่านนี้จะเป็นถอดเป็นไซเตอร์ดัน เชเนเชียนโอ้ยแล้วบนเลือดเชเนเชียนคนรันเลย อมตอนนี้ได้เออถ้าอมในฮาเซ่คนเป็นสิ่งที่ดีแต่ตอนยันนี่หนีสักทีนะตอนเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวสลาคนได้เจอไหนทีนั้นในหลังหน้าถ้าเธอนี่ชุดสามต่อ เป็นไซเตอร์ได้แล้วตันนะตอนเนี้ย อ่ะนั้นไตเลยตัน
はあ、今日に限って暑いですね。